วันนี้มีภารกิจค่ะ ต้องบินไปเกาหลีนะคะ บินไปดูนวัตกรรม Innovation Active ต่างๆ เนี่ย ว่าเขาล้ำหน้าไปถึงไหนแล้ว flight บินอีเป็น flight กลางคืนนะคะ ก่อนจะนอนเนี่ย เราก็ต้องบำรุง ทาปากแล้วก็ทาสกินแคร์ลูกรักนะคะ ตัวแรกก็คือ CUCUMIS แอมพูเซรั่มนะคะ เซรั่มหน้าใสที่ใครได้ลองใช้ก็ติดใจเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าขาวผิวละเอียดรูขุมขนเบียดจังเลยพี่อีฟ จะไม่ขาวได้ยังไงอีฟใส่วิตามินซีถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นนวัตกรรม Niosome Encapsulation และที่สำคัญมีตัว Niacinamide ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์และมี Nat Rejuvenate ที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวให้ผิวเรามีความอ่อนเยาว์แถมพวกริ้วรอยเล็กๆ ก็ดูจางลงอีกด้วย วิธีเปิดเราก็งัดเหมือนคอนแทคเลนส์เลยค่ะ งัดดีๆนะ ถ้าไม่ดีอ่ะ ถ้าไม่ดีอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วถ้าเป็นแบบนี้คือมันต้องหาอะไรแหลมๆอะมางัดออก แต่เราอยู่บนเครื่องบินไง เราไม่สามารถเอาของมีคมขึ้นมาได้ เราก็เลยได้แต่มองนะคะ แต่เราไม่ยอมแพ้ค่ะ เรายังมีตัวทีเด็ดอีกตัวค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าเซราไบนะคะ ตัวนี้เป็น ceramide เข้มข้น ใส่ไปถึง ห้า type ด้วยกันนะคะ ช่วยเสริม skin barrier ให้โครงสร้างผิวเราแข็งแรง ตัวนี้หน้านุ่มมากค่ะทุกคนบอกเลยว่าตื่นขึ้นมาแล้วคือหน้าฟูฉ่ำน้ำสุดๆ จริงๆจะได้ใช้คู่กันนะคะ บอกเลยว่าตื่นมาคือผิวจะ glass skin แบบใสกระจกยังร้องโอ้โห แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขาคงให้เราได้ใช้แค่นี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าไปเจอนวัตกรรมอะไรดีๆ ใหม่ๆ น่าสนใจ เดี๋ยวจะเอามาฝากทุกคนนะคะ และแล้วคืนนี้ก็อดทาแอมพูเลยอ่ะ หูยเสียดาย